ทำบะหมี่กินเองเป็นวันที่สองแล้วนะคะ เมื่อวานทำกินไปแล้ว อร่อยติดใจวันนี้ก็เลยทำกินอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไปกินบะหมี่ที่ร้านอาหารไทยนะคะ อร่อยก็เลยลองไปหาซื้อบะหมี่มาทำกินเองที่บ้าน เป็นบะหมี่สดที่มีขายในร้านอาเซียนะคะ อยู่นอร์เวย์มาห้าปีก็เพิ่งรู้ว่ามีบะหมี่ขายนะคะ หนึ่งแพ็คก็จะมีสองก้อนค่ะ เมื่อวานทำกินไปแล้วก้อนหนึ่งนะคะ กับคุณสามีก้อนหนึ่งคือเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าคนที่กินไม่จุคือแบ่งได้บะหมี่สองชาม แต่วันนี้เรากินคนเดียวหนึ่งก้อนไปเลยนะคะ เพราะว่าหิวมากๆเลย ต้มบะหมี่สดในน้ำร้อนประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็จะได้เส้นบะหมี่ที่เหนียวและก็นุ่ม หนึ่งก้อนนะคะ ได้เยอะมากๆ แต่เราหิววันนี้ค่ะ กินคนเดียวจุกๆนะคะ คุณสามีชิมไปแล้วเมื่อวาน ส่วนน้ำซุปนะคะ เราจะใช้คนอร์ก้อนที่เป็นรสผักนะคะ หนึ่งก้อนกับน้ำ หนึ่งลิตร แล้วก็ใส่ผงน้ำก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ให้รสชาติของน้ำซุปนะคะ เข้มข้น ลวกเส้นบะหมี่แล้วน้ำซุปเสร็จแล้วก็ลวกผักตามใจชอบเราเลือกใส่ผักบุ้งจีนนะคะ เพราะเมื่อวันอังคารค่ะ ของไทยเขานะคะ ก็เลยได้ผักบุ้งจีนสดๆ วันนี้เราทำเป็นบะหมี่ปูอัดนะคะ ใส่ปูอัดเยอะๆตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ลองทำบะหมี่กินเองที่บ้าน ก็ทำเผื่อคุณสามีด้วยหนึ่งชามนะคะ คุณสามีก็กินได้ค่ะ ทุกครั้งที่ทำอาหารไทยให้กินก็จะกินตามมารยาท เติมน้ำซุปลงไปปรุงรสด้วยพริก น้ำตาลแล้วก็กระเทียมเจียวเพิ่มความหอม แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะและสุดท้ายตกแต่งบะหมี่ด้วยผักชีหอม ขอตัวไปชิมบะหมี่ปูอัดชามนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ